สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนู คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยการงานการเงินของคุณ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธนูคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกราคม หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ แล้วก็ไพ่นี้เป็นพลังงานรวมนะคะ มินไม่ได้เจาะจงของผู้ใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และเพื่อนๆอาจจะไม่ตรงกับทุกทุกทุกท่านก็ขออภัยณที่นี้ด้วย ดูเป็น guideline ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด มาฟังกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ เป็น Temperance โอ้ชาวธนู ไพ่ของคุณออกมาเลย ตอนนี้ธนูนะคะ อยู่ในว่วงโคจรที่กำลังปรับสมดุลกำลังปรับเปลี่ยนเรื่องการงาน การเงินหรือแม้กระทั่งความรัก หรือแม้กระทั่งตัวเรา คุณจะมีความสบายใจขึ้น มันมีความ balance บางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อนๆเนาะไพ่นี้คือความ balance และเป็นเทพองค์หนึ่งด้วยนะคะ ที่จะอยู่ข้างคุณให้พรคุณ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถมีปฏิภาณไหวพริบอยู่แล้วค่ะชาวธนูเนาะ มักที่จะทำเพื่อผู้อื่นอยู่เสมอนะคะ มาดูกันนะคะ ใบที่สองเป็น Strength นะคะ Strength สิงห์ลัคนาสิงห์คุณอาจจะดีลกับธนูลัคนาด้วยกันเอง แล้วก็สิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ แล้วก็สิบถ้วย อ่า ไพ่แห่งความสมบูรณ์ไพ่แห่งการรวมตัวกัน ไพ่แห่งความสุขนะคะ ความสมหวัง คนเก่าๆหกถ้วยนะคะ จะวนกลับมาเพื่อเป็นคู่แท้ของเราเนาะสำหรับบางคน นะคะหกถ้วยก็ขึ้นเก้าเหรียญนะคะ เป็นพลังงานของธาตุดิน คุณอาจจะดีลหรือคบกับคนธาตุดินกันย์พฤษภมังกร Six of Wands หกไม้เท้า ความรักหรือการงานอะไรก็ตาม ที่คุณทำมานาน มันถึงเวลาที่จะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ งานราชการรัฐวิสาหกิจก็ไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ อาจจะมีการปรับการเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมันจะลงตัวขึ้น นะคะ และก็ The Judgment เป็นไพ่ของเวรกรรมเนาะเพื่อนๆ แต่ไม่ใช่ว่ามีเวรมีกรรมหรือบางคนนะคะ ถ้าอะไร ที่เราเสียใจมาหรือเราตกอยู่ในพันธนาการอะไรไม่ดีก็ตาม Judgment เขาเรียกว่าไพ่หมดเวรกรรม หรือไพ่แห่งการรับได้รับข่าวประกาศรู้การตื่นรู้ แห่งสัจธรรมแห่งความเป็นจริง อะไรที่เราถูกมองว่าไม่ดีหรือเข้าใจผิดอะไรก็ตาม คนอื่นที่มองเข้ามานะคะ เขาจะมองว่าเราเนี่ยแหละนะคะ มันไม่ได้ใช่ฝ่ายผิดประการใด มันต้องใช้เวลานะคะ เพื่อนๆหกดาบเนาะหกดาบก็จริงนะคะ ดาบก็จริงเป็นอุปสรรคปัญหา แต่ว่าหกดาบนี้ มันมีความหมายที่ว่า ถ้าอะไรที่เราเคลียร์แล้วก็ปล่อยเวลาให้ผ่านไป เดี๋ยวกาลเวลาจะกลืนทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ มันต้องใช้เวลานิดนึง King of Wands นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเนาะเด็กถือเหรียญธาตุดินกันย์พฤษภมังกร คุณอาจจะคบหรือคุยกับคนธาตุดินอายุน้อยกว่าด้วยนะคะไพ่เพจอายุเยอะอายุน้อยเป็นบางคน ห้า ปี เจ็ด ปีถึง สิบ ปีได้ด้วยนะคะ Five of Wands ตกตำแหน่งปัญหานะคะเพื่อนๆ บางคนอันนี้อดีตที่ผ่านมานะ คุณจะมีปัญหากับคนอายุน้อยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่อง ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่หนึ่งพวกคุณจะมีปัญหากันเองนะคะ เรื่องที่เคลียร์กันไม่ได้ เรื่องที่มันเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะ ทัศนคติอะไรบางอย่าง คนนึงจะไปซ้าย คนนึงจะไปขวาอะไรประมาณนี้ หรือ มีฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องนะคะ สภาพแวดล้อมฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่เอื้ออำนวย หรือเรามีปัญหากันนะคะ The Emperor นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวเมษลัคนาเมษนะคะ เห็นไหม นะคะ คนที่มีอายุเยอะกว่านะคะ หรือคนต่างชาติ คนแดนไกลต่างอายุต่างศาสนากับเรา ความรักบางคนต่างกันนะ ทำงานต่างกัน ไลฟ์สไตล์ หรือ นะคะ เราอาจจะอยู่คนละประเทศก็ได้นะคะ อะไรที่แตกต่างไม่ได้แปลว่าเราจะไปกันไม่ได้นะคะเพื่อนคือการปรับตัว คือการ balance บางคนไปไปกลับกลับอยู่เสมอ ถ้าใครยังอยู่กับคุณนะคะ ในในปีนี้มองว่า คุณกับเขาน่าจะเป็นคู่กันแล้ว ไพ่ของการประกาศข่าว ไพ่ของการคบกันนานๆ เราเรียนรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกัน Ten of Cups คือการรวมตัวกันกับครอบครัวอย่างมีความสุข หรือ พวกคุณอาจจะได้มั่นหมายถึงขั้นแต่งงานได้ด้วยนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ อืม เดี๋ยวหมอ clarify นิดนึง ขอ clarify ขอ clarify นะคะ ตกตำแหน่งปัญหาเป็นหกไม้เท้า อ่า เป็นห้า ห้าไม้เท้านะคะ เป็นปัญหาเรื้อรังเนาะ The Judgment เห็นไหมคะ มันได้ประกาศ มันได้ตื่นรู้ การรับรู้ปัญหาต่างๆ จะถูกคลี่คลาย ด้วยสัจธรรม ด้วยความจริง ความจริงคือที่เราทำดีมาทั้งหมดทั้งมวล ผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครก็ตามเขาจะเห็นคุณเห็นค่าของเราว่า อ๋อ เขาจะเข้าใจถูกนะคะ ในสิ่งที่เราอาจจะทำดีมาแล้วมีคนที่เข้าใจผิด เพราะว่ามันเรื่อง วิบากกรรมบังหูบังตาก็ได้นะเพื่อนๆทำดีทุกอย่างแต่ทำไมเขาไม่เห็นอดทนนิดนึง เดี๋ยวเขาก็จะรู้จะเห็นว่าเรานะคะ ดี ไพ่บอกนี้ขึ้นมาเนาะเราจะบุหลุดพ้นจากห่วงเวรห่วงกรรมอะไรบางอย่าง คิงถือถ้วยท่าน้ำกรกฎมีนพิจิกมีคน นะคะ ยังถือคุณไว้อยู่ในมือยังรักคุณอยู่เนาะอ่ะ ขอดูนิดนึง ตกตำแหน่งนี้นะคะ เป็นเด็กถือเหรียญเนี่ยธาตุดินกับฤกษมังกร บางครั้งถ้าคุณได้เจอคนอายุน้อยกว่า คุณจะฝ่ายเป็นฝ่ายนำเป็นฝ่ายพยายาม เป็นฝ่ายเหนื่อยเพื่อเขาเหมือนเราเห็นไหมคะ อยากไปให้ถึงฝั่งฝันบางคนคบกันนานนะสามปีห้าปีหกปีขึ้นไปเจ็ดปีอย่างนี้ก็มีนะคะเพื่อนๆเนาะ อาศัยที่เราต้องเหน็ดต้องเหนื่อยเพื่อคนที่เรารักเราพยายามนะคะ แต่ไพ่ตรงนี้ถ้าคนเจอคนอายุน้อยมินว่าคุณอยากจะ move on และอยากห่างออกมา เดี๋ยวมินขอดูอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างของธนูลัคนาธนูเนาะอืมถ้าใช่ก็จะยังอยู่ ถ้าไม่ใช่ก็แปลว่าจะต้องจบนะ แต่ถ้าไพ่ในพื้นดวงชะตาขึ้นมา ยังไปไปกลับกลับเสมอชาวธนูนะคะ ถ้าคุณมีความรัก คุณก็พร้อมที่จะเป็นผู้นำนะคะ ดูแลตั้งแต่ตนเองถึงผู้อื่น ดูแลทั้งความรักของเราดีที่สุดนะคะ แล้วเขาก็จะให้ยกย่องให้คุณ ให้เกียรติคุณ เป็นผู้หญิงที่เป็นยอดหญิงนะคะ เห็นไหมขนาดสิงโตยังยอม ยังยอมศิโรราบ ยังยอมเป็นครอบครัว เพราะคุณสู้ไม่ถอยในความรักความสัมพันธ์ของคุณเนาะ อ่านะคะ เดี๋ยวมินขอดูอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างของธนู อดีตที่ผ่านมาเป็นแปดดาบ มีความรู้สึกอึดอัดนะคะ กดดันในบางสิ่งบางอย่างหรือสถานการณ์น่ะ มันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรือเราจะเดินออกมาก็เดินไม่ได้ เพราะเหมือนใจเรายังไม่ move on ก็ได้นะ ขอดูอดีตที่ผ่านมา สิบไม้เท้านะคะ เพื่อนๆทำงานเยอะมากไหมอดีตที่ผ่านมา ทำงานเยอะงานมากหรือครอบครัวเราเป็นเสาหลักหรือเราแบกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่เรารัก ห้าเหรียญ เรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าอ่านสลับกันได้เนาะ มันช่างเหน็บหนาวเหลือเกิน คนข้างหน้าก็เหน็บหนาว คนข้างหลังยิ่งกว่านะกระโผกกระเพกเจ็บ เจ็บเนาะ ที่จริงความรักทำให้เราเหนื่อย ทำให้เราเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว มีความรักเหมือนไม่มีก็ได้ที่ผ่านมา สองไม้เท้านะคะ ความรู้สึกนี้ เราอาจจะคอยคนเก่า คอยคนไกล คนที่จากไป หรือความรักมัน มันต้องได้เลือกนะคะ คุณอาจจะตกสถานการณ์ที่เขาอยู่มีบางคนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนคนที่เหม่อลอยออกมาเห็นไหมเพื่อนๆ บางคนคบกับคนต่างชาติเนาะ เหม่อลอยออกมานะคะ รอซึ่งกันและกัน รอที่จะเจอ รอที่จะเคลียร์ รอที่จะได้สมหวัง เด็กถือเหรียญนะคะ ธาตุดินกันพฤษภมังกรเนาะ คนที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆ บางคนคบกับคนที่อายุห่างกันมากๆนะ ไฮโลแฟนชาวพฤษภลัคนาพฤษภความรักนี้เห็นไหมคะ มีเชื้อชาติ มีศาสนา มีอะไรก็ตามนะคะ ที่แตกต่างกันสำหรับบางท่านนะ หรือบางคนนะคะ กุญแจสำคัญอยู่ตรงนี้ ถ้าศีลเราไม่เสมอกันอยู่กันไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆ เพราะชาวธนูชอบสร้างบุญชอบสร้างกุศลเนาะ อาสองถ้วยคุณมีความรู้สึกที่ดีๆกับใครสักคนหนึ่งนะ เราก็รักกันนี่แหละนะคะ ไนท์ถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สิบถ้วย คุณอาจจะเคยคบกับใครมานาน หวังถึงอนาคต หวังถึงจะแต่งงาน หวังถึงการอยู่ร่วมกันก็ได้เนาะ อืม สามไม้เท้านะคะ เป็นความรักที่ สามเศร้าก็ได้ หรือเคยหันหลังให้บางสิ่งบางอย่างนะ ที่จริงมันออกดอกแล้วด้วยนะ อ่า ผลิใบก็หมายถึงว่าความรักมันอาจจะงอกเงยมานานแล้วนะคะ แต่ว่ามีคนมาแทรกอย่างเงี้ย นะคะ ระวังนะวิบากกรรมมีจริงนะคะ The Devil นะคะ ชาวมังกรลัคนามังกร ความรักนี้มันเหมือนมีเงาปีศาจเข้ามาแอบแฝงนะคะ บางคนตกระหว่าง ศีลธรรมกับความดีกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีอีก ใจหนึ่งก็รักเหลือเกินตัดไม่ขาดอีกใจหนึ่งก็นึกถึงด้านศีลธรรม มินอยากให้คุณมองทางด้านศีลธรรมเป็นหลักนะคะ ถ้าใครไปยุ่งเกี่ยวคนมีเจ้าของถอยออกมานะคะเพื่อนๆ มันไม่คุ้มหรอกบาปกรรม ถ้าเราเจอรักใครในอนาคตจริงๆจังๆเข้ามาแล้ว เราจะไม่สมหวังในความรักเลย ถ้าเราเป็นมือที่สามของอื่น คนอื่น ไปแทรกความรักผู้ใด หรือถ้าเรามีความรักคนอื่นมาแทรกความรักของชาวธนูก็เช่นกันนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ คนเราศีลเสมอกันนะคะ ถึงได้เจอกันถ้าศีลไม่เสมอกันอยู่ด้วยกันไม่รอดหรอกอ่าคิงดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ คุณอยากจริงจังอยากชัดเจนกับอะไรบางอย่าง หรือจะตัดปัญหาออกไป เพราะรู้สึกมันเหนื่อยแล้ว มันเหมือนมีความหวังลิบหลี แต่มันก็หนักเหนื่อย บางคนรักกันก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็มีนะ เป็นเพราะวิบากกรรมค่ะ มินขออนุญาตเก็บ ขอดู คนที่คุณรัก คนที่คุณคบ คนที่คุณคุย เขาคิดยังไง รู้สึกยังไงกับชาวธนูลัคนาธนูบ้างอ่าหนึ่งไม้เท้านะคะ มีคนรู้สึกว่าอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่หรือเขาคิดว่าคุณมีคนใหม่หรือยังนะคะ หรือตรงนี้ เห็นไหมคะ มีอะไรเยอะแยะมากมายอยู่ตรงนี้นะคะ ที่จริงไม้นี้ก็ออกนะคะ ออกใบไม้แล้วก็คือมีผลิใบอะไรงดงามแล้ว ที่จริงพวกคุณรอวันที่จะสานต่อ รอวันที่จะเติมเต็มให้กันและกัน เพราะว่าความรักนะคะ มีคนอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเนาะ อืม เขาคิดยังไงคุณ สเตงนะคะ อ่า เขาคิดว่าอยากวนกลับมาเพราะคุณก็คือความรัก ความจริงใจที่มอบให้เขาดูแลดีทุกอย่างคุณเคยเห็นไหม สเต็งนะเมื่อมีความรักผู้หญิงคนนี้ก็จะเป็นผู้นำ เป็นคนที่ดูแลตัวเองและดูแลผู้อื่น เป็นคนมีน้ำใจ เป็นนักกีฬานะเพื่อนๆ ความรักนี้ คุณดูแลความรักของคุณให้ดี เขาจะเห็นคุณเห็นค่าเรามากๆเลยนะคะ บางคนจะเสียใจเวลาที่เสียคุณไป The World บางคนอยู่แดนไกลต่างชาตินะคะ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่เข้าใจเขาได้มากที่สุด ชอบมากกว่านะคะที่เต้นอยู่ตรงนี้เนาะ มันหมายถึงจังหวะของชีวิต ความสุขความบริบูรณ์ที่เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่เติมเต็มให้เขาได้มากที่สุด หกถ้วยนะคะ เห็นไหมเขานึกถึงวันเวลาเก่าๆ ตอนที่ได้อยู่กับคุณกินข้าวด้วยกัน ไปที่สถานที่ไหนก็ตาม หรือบางสิ่งบางอย่างเขาวนเวียนคิดถึงแต่คุณนะคะ ใจเขามัน move on เป็นวงกลมเนาะ อืม The Sun เนาะ เขาคิดว่าคุณเป็น The Sun เนาะ คุณน่าจะเป็นคนที่มีอะไรที่ดีๆ ที่เขายังอยากมีเราไว้นะคะ ทั้งความสุข ทั้งความเติมเต็มบริบูรณ์ คุณอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง มีเงิน มีทองหน้าตาดีนะคะ มีอะไรที่ให้ความสุข ให้ความสมหวัง หรือเขาคิดว่านั่นแหละ เห็นไหมคะ ความสุขความสมหวังดอกทานตะวัน มันมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ มันมีความหวังสดใสรอเขาอยู่ ที่อยากจะเจอคุณ อยากคบคุณ อยากกลับมาหาคุณ อืม ควีนถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มันช่างตรงกับตรงนี้แล้วกันเนาะเขานะคะ คุณกับเขาเป็นคิงกับควีนถือไม้เท้าเนาะเพื่อนๆ เรานะคะ มีความ เป็นหนึ่งเดียว ห่างกันไป มันมีความขาดอะไรบางอย่าง เรารอวันที่จะมาเติมเต็มให้กันและกัน รอวันที่จะเจอกัน รอวันที่จะ ได้อยู่ร่วมกัน ได้มั่นหมาย ได้แต่งงาน ได้ ได้คบกันนะ อ่า คิงถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร อย่ามีทิฐิ อย่ามีอีโก้นะคะ ความรักไม่มีใครผิดใครถูกหรอกค่ะเพื่อนๆ ง้อได้ก็ง้อไปเลย อ่า The Judgment ไพ่แห่งการมีสติ การตื่นรู้ การรับรู้แล้วนะคะ เทพเจ้ากาเบรียลท่านเป่าแตรแล้วนะว่าคนนี้แหละ ที่เราจะต้องรับรู้ว่าเขานี่แหละคือคนที่ใช่ คือคนให้ความเติมเต็ม ความบริบูรณ์ ความรักที่ดีงามให้กับ กับเขา มันเหมือน เออ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ทำไมเหมือนเขาคิดว่าเขาทำถ้วยที่ล้มไป ที่จริงเขาก็ไม่ได้มองคนอื่นนะ เขายังคิดถึงคนวนๆเวียนๆ จิตที่ผูกพัน จิตที่มีจิตวิญญาณคิดถึง การได้มาเจอกัน การได้ขาดบางสิ่งบางอย่าง เราขาดอะไรไป มันเหมือน มันรอวันที่จะเติมเต็มให้กันและกันนะคะ เพื่อนๆ Emperor ชาวเมษลัคนาเมษ คนต่างชาติ คนแดนไกล ไพ่ใต้สำรับดูค่ะ ไนท์ถือถ้วย ธนามกรกฎมีนพิจิก หนึ่งดาบ การตัดสินปัญหา การเคลียร์ เขาอยากกลับมาชัดเจน มาเคลียร์ปัญหากับคุณ อยากกลับมาอยู่ร่วมกับคุณ เพราะไพ่ ในพื้นดวงชะตามันเป็นอย่างนั้นเนาะนะคะ ปัญหาบางอย่างมันจะถูกเคลียร์ เคลียร์ที่ใจนี่แหละค่ะ เขาคิดแล้วว่าคุณคือหนึ่งเดียว คือคนที่ใช่ คือคนที่เขานี่แหละพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณ พร้อมที่จะชัดเจนกับเราอะเนาะ อ่า พร้อมที่จะเป็นคู่ของเราเนาะ งั้นมินขอดูต่อเนาะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ชาวธนูลัคนาธนู The Magician นะคะ The Magician คือการ วนกลับมานะคะ ไพ่นี้ตกตำแหน่งของชาวธนูเนาะ ใบแรก ชาวธนูนะคะ คุณเป็นหมอดูได้ด้วย คุณเป็นที่ปรึกษาใครดีด้วย นะคะ ใครมีปัญหามามักมักมาปรึกษาชาวธนูลัคนาธนูนะคะ คุณเก่งทุกอย่างแหละ ความรักก็เหมือนกันนะคะ มันจะมีการเคลียร์ปัญหาเคลียร์ใจนะคะ ได้วนกลับมาเนาะ เจอคนที่ใช่ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ สองไม้เท้า สิบถ้วยนะคะ อ่า คิงถือถ้วย เด็กถือไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า เดมเพลส อ่ะ คิงเหรียญก็ล่วงออกมา เด็กถือเหรียญ The Chariot หนึ่งดาบนะคะ แล้วก็ไนท์ถือเหรียญนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกร ความรักนี้นะคะ ที่จริงมินว่าบางคนยังรักกันนะ แต่ลดทิฐิลดอีโก้ลงนิดนึง อย่าคิดแต่ว่าเราทำงานหาเงินนะคะ หรือคุณไม่ง้อเราเราก็ไม่ง้อคุณอย่างเงี้ยนะคะ เราควรจะ ลดทิฐิลดอีโก้ลง The Emperor The Emperor นะคะเพื่อนๆ Empress เห็นไหมที่มินบอกคุณมานะ ที่จริงคุณสองคนนะอ่ะคนโสดก็ได้ ถ้าคนโสดนะคะ คุณมีโอกาสพบเจอคู่ คนมีคู่มีโอกาสนะคะ ได้วนกลับมาเป็นคู่แท้ของกันและกัน ได้มั่นหมายมีโอกาสแต่งงานนะคะ เพื่อนๆนะอามินก็พูดไปตามไพ่นะคะ แต่คงไม่ตรงกับทุกคน นะคะ ขอให้ไพ่มีพลังงานที่ดีๆสำหรับบางท่านเนาะ คนโสดมีโอกาสได้พบเจอ soulmate พบเจอคนที่ใช่นะคะ คู่ใหญ่ด้วยเนาะ บางคนจะคิดว่าเออทำไมชีวิตนี้เราช่างไม่มีคู่เลยเดี๋ยวรักๆเลิกๆห่างๆหายๆ นะคะ เมื่อถึงเวลาคุณจะต้องเจอคู่คนที่เคยสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันมานะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา ส่วนคนที่ห่างหายไปทะเลาะขัดแย้งกัน มีโอกาสได้กลับมาเคลียร์ใจบางคนอาเดี๋ยวแชร์รอชาวกรกฎลัคนากรกฎคนต่างชาติคนต่างอายุขึ้นมานะคะ มีโอกาส นะคะ จะได้เดินทางมาเจอกันสำหรับบางคะบางท่านนะคะ หรือเดินทางไปเจอกันนั่นแหละ มีโอกาสได้เจอครอบครัวนะคะสำหรับบางคนรวมตัวกันอย่างมีความสุข คนที่คุณรอคอยมันสิ้นสุดการรอคอยแล้วนะคะ ในอนาคตจะเจอกัน ไพ่คุณออกมาดีนะ เด็กถือเหรียญธาตุดินกับมสมมังกรถ้าคุณได้เจอคนอายุน้อย คุณจะต้องดูแล take care นะคะ เขาเป็นหลักนะ ส่วนบางคนจะได้เจอคู่นะส่วนมีคู่เนี่ยมีโอกาสได้มั่นหมาย ได้แต่งงานได้ผูกข้อต่อแขนตามประเพณีเนาะเห็นไหมหกถ้วยเนี่ยไพ่ตกอนาคตด้วยค่ะเพื่อนๆ มีโอกาสมีคนที่ห่างหายไปกลับมาเป็นคู่ เป็นคู่แท้ โอเคไพ่ราศีธนูธนูดีมาต่อเนื่องเนาะเดี๋ยวมินขอดูการเงินการงานนิดนึง การเงินนะคะ การงาน ธนูนะคะ ต้องเป็นผู้นำดูแล take care ผู้อื่น เป็นผู้นำ ครอบครัวเป็นเสาหลักครอบครัว ไม่ว่าคุณจะมีลูกน้องบริวารแค่ไหนคุณต้องทำลงมือทำหนักแต่เหนื่อยแต่เอาอยู่ นะนะคะ คุณเป็นเสาหลักครอบครัวเนาะบางคนทำงานธุรกิจครอบครัวนะคะ คุณมีโอกาสได้เงินก้อนด้วยนะ ชาวธนูเก้าเหรียญนะคะ อนาคตนี่การเงินได้เงินก้อนจากการขายอสังหาที่ดินหรือการได้เงินอะไรมานะคะ หรือเรา อาจจะได้บ้านหรือรถก็ได้เพื่อนๆเห็นไหมเก้าเหรียญถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะบางช่วงอนาคตจะบูม แต่เก้าเหรียญมันเป็นเงินแผ่ว เวลาที่มันแผ่วมันมันไม่ได้หมายถึงช็อตนะคะ มันก็จะน้อยลงฉะนั้นเก็บไว้มากๆหกไม้เท้าคุณยังไปต่อได้ แต่ว่างานที่ไปต่อส่วนใหญ่ นะคะหกถ้วยพวกนี้อ่าหกไม้เท้าพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นงานที่คุณทำมานาน แล้วมันถึงเวลาที่จะต้อง ได้รับชัยชนะนะคะ ได้ต่อยอดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ Judgment ถ้าใครทำไม่ดีเขาจะแพ้ภัยตัวเองไปนะนะคะ เดี๋ยวมีดูบางคนทำงานเกี่ยวกับต่างชาติแดนไกลต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องเดินทางต้องโยกต้องย้าย ต่อเติมบ้านได้หมดเลยนะคะ ขอดูการงานนะปัญหานะคะ ปัญหาวุ่นวายกับเรื่องความคิดตัวเองก็ได้ หรือจัดระเบียบความคิดตัวเอง หรือกับเพื่อนร่วมงานนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา ระวังจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง นะคะ ที่จริงคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถอยู่แล้วนะ อืม สามถ้วยจะได้รับนะคะ ฉลองอะไรสักอย่างที่ประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้เงินก้อน บางคนเด็กถือไม้เท้านะคะ มีโอกาสกำลังคิดจะทำธุรกิจลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่าง หกไม้เท้านะคะ ขึ้นมา ไพ่วิกตอรี่แห่งความสำเร็จ แต่สำเร็จนี้ก็คือเราลงมือทำอะไรมานาน ต่อยอดมานานแล้วจะถึงเวลาที่เก็บเกี่ยวกิน ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ ชาวธนูลัคนาธนูคุณจะได้รับความร่วมมือไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรคุณจะจัดการได้ เพราะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้คุณให้ประโยชน์กับเราท่านช่วยเหลือเกื้อกูลเราเนาะ อืม สีไม้เท้าคือความมั่นคงมาแล้วเก้าเหรียญเห็นไหมคะ ไพ่เดียวกันกับไพ่เนี้ย คุณจะได้รับเงินก้อนหรืออะไรบางอย่างที่เราได้เงิน ได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ ธนูถ้าอะไรที่แย่ๆมาเรื่องเงินมันจะดีแล้วนะคะ บางคน อาจจะขายบ้านหรือบางคนได้เงินก้อนเพื่อจะมา ซื้อบ้านก็ได้นะคะ เพื่อนๆทำงานต่อยอดการเงินของคุณดีด้วย มินขออนุญาตเก็บนะ อืม ถ้ามีปัญหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ยังเมตตาเคลียร์ได้ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางสิ่งบางอย่างสอบแข่งขันก็ชนะนะคะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วล่ะ แต่ทำอะไรคือการปรับเปลี่ยนมุมมองบางสิ่งบางอย่างก็ได้ อย่ามินขอไพ่แนะนำชาวธนูนิดนึง นะคะ ไพ่พระ The World หนึ่งถ้วย The Sun ขออีกหนึ่งใบ The Chariot นะคะ บางคนทำงานเกี่ยวกับเดินทาง การ ทางไกลนะคะ ไพ่พวกนี้ได้หมดเลย บางคน หนึ่ง The Sun คุณจะประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง ได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่โตขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอันนี้นะคะ Hierophant เป็นดาวพระเกตนะ The World เป็นดาวเสาร์ อะไรก็ตามที่คุณทำมาเยอะแล้วเหนื่อยแล้ว มันจะได้ผลสำเร็จนะคะ คุณจะปล่อยจะวางได้ด้วยนะคะ อะไรที่ไม่ใช่คุณจะปล่อยไป ถ้าอะไรที่ใช่จะหมุนกลับมาแล้วมั่นคงนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา The Chariot การเดินทางไกลการต่างประเทศนะคะ เกี่ยวกับการค้าการต่างประเทศชาวธนู ประสบความสำเร็จในด้านนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มันทำบุญไหว้พระสวดมนต์บ่อยๆนะชาวธนูทำอยู่แล้วละมันศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา The Sun คุณจะประสบความสำเร็จอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆ มีชื่อเสียงโด่งดัง มีเงินมีทอง มั่นคงขึ้น นะคะ ความรักก็โชคดี ขอบคุณมากมายธนูลัคนาธนูดูดวงส่วนตัว ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็อยู่หน้าก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้เนาะ ค่าครูมินก็พิมพ์ทิ้งไว้ไม่ได้เป็นความลับเลยนะเพื่อนๆ บางคนบอกเป็นความลับไม่มีความลับเขียนไว้หมดแล้วนะ ถ้าเข้ามา สอบถามก็ได้แต่มินอยากบอกนิดนึงนะคะว่า เป็นการโอนจองแต่ไม่ใช่ได้ดูเลยนะคะ เพราะว่ามันคิวเต็มวันต่อวัน เมื่อวานเขาโอนเขาก็ได้วันนี้ถูกไหมคะ บางคนบอกอ้าวทำไมต้องโอนจองล่วงหน้าก็เพราะว่า เมื่อวานเขาก็ได้วันนี้นะคะ หรือพรุ่งนี้ถ้าคิวยาวคุณมาถามวันนี้ วันนี้มันก็ต้องเต็มอยู่แล้วค่ะ ถ้าคุณไม่โอนจองไว้ถูกไหมโอนจองวันนี้อาจจะได้พรุ่งนี้ถ้าคิวไม่ ไม่ยาวนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ชอบช่วยกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ